ใช่ไหม เขาทะเลาะกันนะมันผิดกันในนั้นยายผิดกันโอ้ย
เฮ้ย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 เห็นดีดี
อย่าผิดกัน อย่าผิดกัน กัดกันที่หยังวะ อย่าทะเลาะกัน ใช่ไหมเขาทะเลาะกันใช่ไหมใช่ไหมดูรู้เรื่องบ้างไหมเนี่ย นั่นน่ะ บักนึ่งน่ะโตขึ้นเจ้าของน่ะ ความอยากรู้อยากเห็นเป็นที่หนึ่งเด้คุณน่ะ คุณน่ะเขาทะเลาะกันเขากัดกันคุณน่ะ
มาว่ามาแยกออกวะเฮ้ย
มากัดกัน รับบทเป็นเศร้าบ้านหนึ่งเศร้าบ้านสอง
อันนี้เรามารีวิวรั้วนะ
อยากรู้อยากเห็นน่ะนะ
รีวิวรั้วอยู่ดีๆใช่มาได้เป็นเบิ้งเพิ่นนี่
แยกแยก แยก มันกัดกัน
ไม่ บอเจ้าสองคนน่ะแยก
เขาเลิกแล้วลูก
แยกยัง
แยกแล้ว
อ่า ไม่แยกอันนี้แยกยัง
แยกยัง
อันนี้แยกยังลูก
เศร้าแล้วเนาะ
เอาล่ะอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเรื่องชาวบ้านนะ
แมนที่หนึ่งนัมเบอร์วันบักกันนี่
ก็มาอาจสิคลิปนี้ตั้งใจจะรีวิวรั้วจ้าว่าได้มาเบิงเพิ่นจ้า
ความที่หนึ่งเรื่องของชาวบ้านน่ะมันเดเบตอยู่แล้วบักกันนี่อันบ่ลงพร้อมได้นี่ อันเกาะได้เด้นี่เกาะนี่เอาเอาเอายืน เอายืน
เอาล่ะลูก
เกาะเด้อ
เพิ่นก็เศร้าแล้วเศร้าบ้านเพิ่นเศร้าแล้วล่ะ
ลงมาบ่หรือติขึ้น
มันเบิดเวลาแล้ว เฮ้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 
ยาย มันเกาะ มันเกาะก้าวใจ
เออ ให้มันจื้อบัดนี้
มันเห็นเขากัดกัน ความอยากรู้อยากเห็นมัน
โอ้ย เอาล่ะทำไมต้องชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้านด้วย ฮะ ฮะทำไมต้องยุ่งเรื่องชาวบ้าน
มันสีงามได้นี่ ได้ยายอยู่ไหนวะ ได้ปะ
เดี๋ยวยาย
ว่าเห็นยายเลยไหนยายอยู่ไหน
โอ้ยยาย
ลงมาลงมา
พอแล้วทำไมต้องยุ่งเรื่องชาวบ้านตลอดเลยฮะ
ยายต้องว่าเอาลงเอ้ยปล่อยแล้วปล่อยแล้วยายที่ใจไล่เถอะวะ
โอ้ยโอ้ยยายไม่อยากให้ยุ่งเรื่องชาวบ้าน
ที่หนึ่งอยู่แล้ว เศร้าเศร้าเศร้ามันสิปีนได้เด้นี่แต่มันปีนบ่ได้แล้วล่ะ
หันแล้ว
เพราะว่าตอนนี้ไอ้แว่เพิ่นกำลังพุ่นล่ะเฮ็ดหัวใส่เห็นบ่
อืม
รอบขึ้น มันก็สิมีเพียงนี่แหละเทียสุดท้ายที่มันสิได้ปีน
อืม
เอาเอาไอ้สมใจอยากเถอะลูก
อีกละ
ไปเลย เพราะว่าตอนนี้คือเราเราจะต้องเอารั้วขึ้นทั้งหมดนะครับพี่ๆเหตุผลก็คือนี่แหละอย่างที่บอกกันละบางคนนี้สามารถกระโดดเกาะได้ และนี่ก็คือเสียงการก่อสร้างนะครับพี่ๆเนาะก็คงจะไม่มีโอกาสได้ออกไปแล้ว เข้าใจไหมข้าวเหนียวขี้กระโปกหมาทำตัวให้มันน่ารักด้วย เข้าใจคุณเอาเบิ่งตีนมัน
เออ
เกาะได้เด้ มันเป็นตุ๊กแก่ได้ศาสตร์ที่แล้ว โอเคเศร้าหยุ่งเรื่องของชาวบ้านพะลูกโอ้ยมันจะโทษจะเขียนแห้ง
พอแล้วลูกเออชาวบ้านก็หนีแล้วแต่ของกับพ่อสาความอยากรู้นะ
ถามเดี๋ยวถามก่อนว่าต้องใช้เวลาจังมือ ไอ้แม่จังมือแล้วนี่หัว แรง มือแรงพัดไอ้บอกอีหลีเด้
มือแรงแค่ซองนี่
แล้วกันแล้วล่ะ
มือแรงแค่กันนี่
เดอะเบสที่หนึ่ง
เออ มือ
อยู่แล้ว
มือแรงกันเดอะเบสพ่อ
สำหรับมื้อนี้ อันขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อมากันนี้ ไปบ่ปีนหัวบ่
อย่าว่าท่า
ไปไปลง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 มันก่อได้เบิ่งขามันก็ก่อว่าอยากลงได้นี่บักกันนี้เอาลงลงอึ๊บอึ๊บอันอย่าว่าสิปีนหัวบ่ได้แค่ตัวเฮาอะน้อยน้อยกว่าหัวมันยังก่อเอาว่าซั่น.